อะไรไหน Aqua Garden Alice in Wonderland อะไรปลาอะไรปลาปลาดัวไหน
พวกตัวเป็นแบนๆอ่ะเป็นตัวเรือ
ปลาน้ำจืดเหรอ อะไรอ่ะ ถึงแล้ว Lotte World Aquarium วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็คนเยอะ ปลา ตัวตัว
เห็นแล้วอยากกินเลยไหม
ไข่ปลาคาเวียร์มาจากปลาสเตอร์เจียน เอามีอะไรให้ดูแล้วน่ะ คนเยอะ อะไร อะไรอ่ะ ไม่เห็นแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย ตัวอะไรอะจระเข้ จระเข้ ขาอยู่นี่ ตัวห้อยอยู่นี่
เป็นแบบมีสายพันธุ์แปลกๆหน่อยเห็นไหม
เอ้ยทำไมตัวมาอยู่นี่แล้ว คนเยอะแยะไปหมด อะไรเนี่ย มองไม่เห็นอีก
미자는 뭐야?
โอ้ยเต็ม บานเต็มถ้วย ปลาอะไรเนี่ย
와, 나쁘네. 누구야 이거?
เอ้ย พิรันย่า พิรันย่าเนี่ยอ้าปากมาให้ดูหน่อยสิ อ้าปากมาเดี๋ยวนี้ เธอคือปิรันย่า อ่ะ อโรวาน่าเหรอ
ใช่สวย
ตัวส้มเนี่ยเหรอ ตัวอื่นนี่เป็นพ็อปใช่ปะ
ตัวอื่นก็เป็นปลาดีนี่ปลาออสการ์
ไหน
ปลาออสการ์อโรน่า ออสการ์ก็เป็นปลาล่าเนื้อเหมือนกันปลาดุก
ปลาดุก
ถ้าเป็นปลาหลุดมาโดนมา
ปลาชอบ
เสือทอง
เอาเอาโดนไล่แล้ว
ว่ายมาโชว์แล้วสวยไหม เกล็ดมันสวยดิ
ก็เนี่ยอโรวานา
สวยดิ
เอาดำดำอยู่นี่ มืดตึบมองไม่เห็นเลยตัวนี้ ปลาอยู่ไหน เห็นปลาไหม ปลาหิน
เนี่ย
อันนี้ใหญ่ ปูหิน อะไรอ่ะไหนปูอ่ะ
ก็นี่ไงแดงๆเนี่ยเนี่ยนี่แหละ
อ๋อนึกว่าก้อนนั้น
นี่แหละตาอยู่นี่ไง
อืม อืม โหเนียนมากเลยนะปูตัวนี้
เซลฟี่กับปลา
สิงโตทะเลตัวใหญ่เบิ่ม ตัวใหญ่มาก ไปไหนแล้ว อ้าวว่ายไปไหนละ ว้า ตัวใหญ่มาก
ถ่ายล่างก็ได้
ว่ามีคนเต็มเลย
ฉลาม
ไหน
อ้าวเนี่ย อ๋อ อ่ะ
กระเบนก็ว่ายน่ารักเลย
อืม
หน้าตามันน่ารักอ่ะเฮ้ย
ใคร ใครเปิดใคร
โอ้ยไม่เป็น
แล้วไหนฉลามขาวไปไหนละ
เนี่ยตัวเนี้ยที่สำคัญ
เนี่ยเหรอ ตัวใหญ่เนี่ยเหรอ
ฉลามครีบดำที่ปลามาว่ายเนี่ยที่มาลดีฟ ก็มีเนี่ยครีบดำสีดำ ตัวนู้นไม่ดุตัวนี้ดุ
มีไข่เพนกวิน นี่ไข่จริงๆอยู่นะ เขาอบอยู่ ใช่ เนี่ยแล้วเขาก็ต้องมีตู้เนี่ย ตู้เลี้ยงตู้อะไรอย่างเงี้ย เพาะเชื้ออะไรต่างๆ ดูแลเพนกวิน มันจะออกจากไข่
うん。
ご年間の赤ちゃんは人工孵化する。そのままゆで卵に
そんなこと言わんで。卵の前にゆで卵。
ゆで卵。
ไข่จริงเลย
ถ้าสมมติมีแมลงเกาะตามใบไม้อ่ะ มันจะยิงน้ำให้โดนให้โดนแมลงแล้วตกลงไปแล้วมันก็กิน แล้วมันแม่นมากเลย
ปลาเสือ อ๋อ นี่น้องเขา
ความสำเร็จอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่เขาให้อาหาร ปลาเสือพ่นน้ำนะคะ แต่ยังไม่พ่นนะ ก็ยังไม่มีแมลง ปลาอะไรเนี่ย
แล้วนั้นปลากระเบนสายลับ
ว่ายชิลมาก
ก็เป็นน่ารักมาก
คนโหดนี่ตรงนี้คนหางมันนี่ ตัวไหนใส่ลับตัวไหนใส่ลับบอกมาสิ
ไอเนี่ยสายลับเพราะตัวอื่นมันไม่ไหว
โน่นฉลามหลุดแอบอยู่นู่นสายลับ โลมาหัวบาก
ใหญ่อะ
ตัวใหญ่มากแล้วมันจะว่ายเข้ามาในนี้ไหมเนี่ย
ยากมันไม่ค่อยเล่นน้ำตื้น
อะไรอะ
น้ำลึกตรงนู้นไง
มายังมายังมา ว้าว ตัวใหญ่
ไม่ไหว
ฉลาดมากเลยปลาตัวเนี้ย
โลมาเหรอ
เคยเห็นไหมที่ไอ ในคลิป
โลมา
ในคลิปอะที่ว่านักท่องเที่ยวทำ
มาแล้ว
นักท่องเที่ยวทำโทรศัพท์หล่นน้ำอะแล้วมันลงไปเก็บอะ
จริงเดีย
เอาใหม่
มาไหมมาไหมมาอีกไหม
ไปรอแล้ว
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ว่ายมานี่เลย
นะ
ปลาช่อนอเมซอนเนาะ
ไม่อะไรถ่ายไม่เก็บ
นี่หนังปลากระเบนเหรอ
โอ้ยมันโดนจับจนเลี่ยมหมดแล้ว
อันนี้ปลาอะไร
ปกติเป็นสักอย่างสเตอร์เจียนไง ไม่ใช่อันนี้ฉลามไอ้นี่ฉลามโรนิน
ฉลามขาว
ฉลามโรนินด้านข้างเนี่ยตัวเนี้ย
แบนจังปลาแบน
แต่สีมันสีเงินมากเลยเงินเงาสวยใช่
เหมือนเหมือนปลาที่ที่เรากินอะ
ให้อาหารปลานะคะสองพันวอน เอาเข้าไปเข้าไปมุดเข้าไป ขอให้มาเข้าทางนี้ มุดเข้าไป คานเข้าไป
ให้เด็กตัวเล็กไปตัวเบลเลอร์
เข้าไปดูอุโมงค์ปลา
หมาตัวเล็กก็จริง
โซนเด็กแล้วเนี่ย โซนกินข้าว
นี่เราจะไม่ลงไปเดินในโรงล่างกันนะ
เรายังไม่ได้กินเออปะลงลงลง
คนไปเลย
โชว์ตัว โชว์ตัว ที่ชั้นใต้ดินนะคะ ก็จะมีโซน โลมา เข้าอุโมงค์มา
아, 여기 또 여기 아까 거기 반대쪽이구나, 여기가. 어.
โอ้ ตู้ฉลามนะคะ ตู้นี้ ป้าน้องทำไรป้าน้อง ได้อะไรได้อะไร
ปั๊มเหรียญ
ดันทำไปตั้งสองอันเลย อันเดียวกันด้วย มาเลย
แม่เอ๋ นี่มันปลาสายลับ
หนูดูฮัลโหลอาทิตย์
โทรไปดิ
เรียนอยู่หรือเปล่า
วันนี้วันอาทิตย์
เที่ยงสิบเอ็ดโมง
ทำไม เจ้าปลาสายลับมันไปอยู่กับเขาเนี่ย
ต้องโผล่หน้าเข้ามา
ลงไป
จุงกินด้วยงับงับงับ
ไม่ครับไม่รับเกลือเนี่ย
งับเป็นงับทีละอันงับทีละอัน <laughs> เหมือนไอ้ละไอ้เกมอะ
อันนี้มันตายยังวะเนี่ยของแท้หมอเนี่ย
ตัวไหนตัวไหนแมงคูนสายลับ
เนี่ยนิ่งเลยเนี่ย
ใส่ถ่านกี่ก้อนบอกมา
เอายำหน่อยไหมจุงยำหน่อยไหม
น่ารักเชียว
จะยำหรือน้ำมันงาดี
เอามาคุยมาคุยจริง
ใช่มันพูดขึ้นมาจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ต้นเลย
อันนี้แมงกะพรุน
มันเป็นต้นนู้นตัวใหญ่
อันนี้มันปล่อยใยอะไรอะ
นี่แมงคนจิ๋วเขาไปดองเกลือ สายพันธุ์ที่ไม่มีพิษ
มีแต่แมงกะพรุนนะคะ โซนแมงกะพรุน ไหนอ่ะ โอ้อันนี้สวย
ไม่ถือใช่ไหม ไม่เอาเก็บไว้จุง
อ๋อเขาต้องถือไอ้ไอ้เนี่ยล่อล่อมันเหรอ ไหนอ่ะเอา มาเล่นในขนขนเนี่ยเหรอ?